แหมเฮ้ยมาดูอีกรอบหนึ่งก็สยองขวัญเหมือนเดิมเลย และนี่คือหนังที่ชื่อว่า Lights Out ครับผม ซึ่งฉายเมื่อปี 2013 นั่นเองฮะผ่านมาแล้วเป็น 10 ปี แต่มันก็ยังหลอนเหมือนเดิม ไม่ครับ ผมไม่ได้จะให้คุณมาดูหนัง แต่เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Lights Out ครับผม ซึ่งเรื่องราวจะเกี่ยวกับคุณนะครับ ได้กลับมาที่บ้านหลังจากวันอันยาวนาน พร้อมที่จะพักผ่อน แต่ว่าเมื่อคุณปิดไฟ มีบางสิ่งบางอย่างนั้นปรากฏตัวอยู่ในความมืดมิด และเมื่อคุณเปิดไฟ มันก็หายไป เป็นคอนเซปต์ที่ดูธรรมดาครับผม แต่เกมนี้บอกว่ามันไม่ใช่ jump scare ราคาถูกแน่นอน โอ้ย so hype ครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องผม WinKinRice ครับ และในวิดีโอนี้กับเกมที่มีชื่อว่า Lights Out แล้วก็มาเล่นกันเลยดีกว่าฮะ โอเค กลับบ้านสักทีหลังจากวันอันยาวนาน แม่งเอ้ย นั่งอยู่แต่หน้าคอมออฟฟิศซินโดรมจะแดกแล้วไปเอนตัวลงบนเตียงดีกว่าครับผม สวัสดีบ้านที่รัก โอเค เข้าไป ฮะ บ้านตัวเองกูจะเข้าไม่ได้เลยแล้วเนี่ย มันต้องมีหินก้อนนี้แน่นอนครับการันตี โคตรโบราณโคตรเก่าโคตรแก่บักเอ้ยมึงไม่มีกระเป๋ากางเกงหรือยังไงวะ แม่งทำไมไม่ใส่กระเป๋ากางเกงรถมึงก็มีมึงไม่ใส่รถของมึงวะ แม่งก็เอามาแอบใต้หินโอเค ไม่บ่นมากครับ
มึงไม่มีกระเป๋ากางเกงหรือยังไงวะแม่งมันใส่กระเป๋ากางเกงรถมึงก็มีมึงไม่ใส่รถของมึงวะ
เข้าบ้านกันดีกว่าครับผมไม่บ่นมาก ฉันหิวจังเลยอ่ะ บรรยากาศบ้านนี่มันอะไรกันแล้วมึงจะลงใจกับภาพแบบนี้เนี่ยมึงแปะเอาไว้ What the hell มึงจะลงใจไว้ได้ยังไงวะเนี่ยกับรูปภาพพันนี้เนี่ยนะ มึงจุ๊มมัว จุ๊มมัว ทางแหลมเชียวกิกะแชทไอ้นี่อะไรก็ไม่รู้ ทุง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  <laughs> อะไรของผมครับเนี่ยเอ้ยกลับมาจากการทำงานเหนื่อยๆนะครับมันก็จะ รั่วๆพันนี้แหละฮะโอเคเหมือนผมจะต้องไปที่ห้องครัวใช่ไหม ห้องนี้ไหมห้องนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ แต่ก็สำรวจไปให้หมดเลยแล้วกันทั้งบ้าน เปิดไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เป็น โรงรถนั่นเองทำไมเราไม่เอารถมาจอดข้างในวะทั้งที่เราก็มีโรงรถ ที่มันโล่งซะขนาดนี้แต่รถเท่มากครับมันรถแบบสไตล์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยปีดีโตเกียวเอเคบีโอโยเอ็นวีโอฮิโอ โอเคเรียกลิขสิทธิ์ครับผม เรียกลิขสิทธิ์ครับ เฮ้ยนี่มันกี่โมงกี่ยาม แล้ววะเนี่ย นี่ไงห้องครัวของฉัน ห้องครัวของฉัน อันดับแรกเลยครับว่าพอมาห้องครัวถ้าหากคุณหิว ก็ต้องเปิดตู้เย็น ซึ่งพอผมกลับมาที่บ้านแล้วผมเปิดตู้เย็นทันทีทันใดนั้นมันจะ ว่างเปล่า ใช่ใช่นี่มันตู้เย็นบ้านกูเลยเนี่ยว่างเปล่าอย่างนี้แหละครับโอเคเหมือนจะมีพิซซ่าเน่าๆอยู่อันหนึ่ง แดก พนักงานเงินเดือน ทำอะไรมากไม่ได้ เว็บพนักงานเงินเดือน เงินเดือนเริ่มต้น 15,000 เด็กเพิ่งจบใหม่ จะไปเอาอะไรมากวะ พิซซ่าบูดๆแดกไปก่อน โอเค ยืนกินเลยเหรอ
ขอให้พรุ่งนี้เช้าขี้ไม่แตกแล้วกันนะ
ขอเพียงแค่นั้นพอไม่งั้นจะไปทำงานไม่ได้นะทำงานไปขี้ไปก็ไม่เอาไม่ไหว กินเสร็จแล้วยังไงต่อเหรอ ถ้าเป็นผมนะครับผมจะไปอาบน้ำนะ เอาห้องอาบน้ำก่อนอันนี้เปิดไม่ได้ครับไม่รู้ห้องอะไร ห้องนอนมั้ง ผมจะต้องไปอาบน้ำก่อน เฮ้ย เสียงอะไรอะ มีด เอามีดมาเดี๋ยวนี้เลย พนักงานเงินเดือนจบใหม่ กูเข้ามุกนี่ห้องแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยเพิ่งย้ายเข้ามา <laughs> ไม่มีอะไรเลยโล่งเตียน โล่งเตียนโล่งไปหมด นี่แหละนะครับชีวิตพนักงาน ตอนนี้มาสนใจกันดีกว่าว่า มีอะไรเสียงอะไรเกิดขึ้น เชี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเปิดไฟฉายไม่ได้ด้วยครับกดตัว F อะนะเหมือนว่าผมจะต้องไปดูข้างบนนะครับแต่ว่าผมคิดว่าผมน่าจะต้องหาไฟฉายก่อนเพราะมันมืดแบบมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ มีไฟฉายผมสักหน่อยไหมนะ อาจจะอยู่ในห้องเก็บของนะครับ เอ๊ะมันต้องอยู่ในห้องเก็บของสิ เฮ้ย เฮียตกใจจริง10 เต็ม 10โคตรพีคเกมมันนี้หายากนะครับ เกมที่มัน spawn monster ออกมาแล้วแบบไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยแต่ทำให้ตกใจขนาดว่าแบบ ขนลุกเป็นนาทีแล้วกูจะไปเปิดไฟยังไงทีเนี้ย โอเคโอเค กูโดนในรถก็ได้เหี้ย กูโดนในรถก็ได้ เปิดก็ไม่ได้ช่วยด้วยผมโดนผีหลอกช่วยด้วยผมโดนผีหลอก ลองขยี้ตาก่อนครับ อาจจะตาฝาดไปเอง ขยี้ตาขยี้ตาขยี้ตานะครับท่านผู้ชม ไม่ได้คิดไปเอง ตอนนี้อะดรีนาลีนสูบฉีดครับ อยู่ในโหมด Fight or Flight นะฮะ ซึ่งก็มาดิ มึงมาดิ มึงเอาไง ขี้กากนี่วะ <laughs> ขี้กากจริงๆ
เหี้ยตกใจจริง
โอ้ห้องนี้เปิดได้แล้วครับ เปิดเลย อือหือ แหมเฮ้ย เป็นการเสพศิลปะที่ก็สวยงามแต่ว่ากูนอนไม่หลับแน่ ปิดประตู ปิดไม่ได้เลยครับ ผมปิดประตูไม่ได้ กูว่าเดี๋ยวแม่งปิดอัตโนมัติแล้วแม่งก็ล็อกแน่เลย ถ้าให้กูเดานะ โอ้ห้องนอน ผมคงไม่ต้องปิดไฟใช่ไหม ในหนังมันปิดไฟนะครับ จากที่ท่านผู้ชมเห็น <laughs> ขอไปนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหม แม่มีปุ่มไฟอยู่ตรงนี้ที่ ใครไม่ออกแบบบ้านวะไอ้กูเป็นเด็กจบไปไม่ค่อยจะมีตังค์ก็ว่าทำไมหลังนี้เช่าหลังนี้แม่งราคาถูกไอ้ห่าไอ้ไฟไม่ติดอยู่ตรงนี้ I understand it now. I understand it now. กูแค่ไม่ปิดไงแค่นั้นเอง <laughs> ไอสัตว์กำแพงล่องหน Oh no. Oh no. Oh my gosh. มันเล่นเราแล้วครับ มันเล่นเราแล้วครับ ไงเจ๊เอาไง เจ๊เอาไงอะ เจ๊เอาไง เจ๊เอาไงกับผม มา เฮ้ บล็อกกูอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจตกใจ ไม่คิดว่ามันจะโผล่มาอย่างนี้ Oh my gosh ปิดไม่ได้ครับ โอเค ตามหนังเลยแล้วกัน มึงก็ยังเสือกจะปิดไฟเด้อทั้งๆที่มึงก็รู้ว่ามันจะมาตอนนี้มึงปิดไฟ เปิดไปเถอะแล้วก็นอนอย่างนี้เลยแหละ ฉันนอนไม่หลับฉันเปิดไฟเอาไว้ ฟังกูนะ แต่หากว่ามึงปิดไฟ มึงจะนอนไม่หลับมากกว่านี้อีกเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้ามึงนอนตัวลงแล้วมึงหันไปทางขวา มึงจะเห็นคนยืนอยู่ตรงนั้นนะเพื่อน มึงคิดว่ามึงนอนหลับเหรอ Oh my gosh ปิดก็ปิดแล้ววะ นอนก็นอนแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมามันมา ขอบคุณที่เล่นและก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูมาถึงตอนนี้ครับ เกมนี้เป็นเกมสั้นที่ผมเล่นมุกไปเยอะมากแล้วสนุกมากครับเกมนี้แม่งสนุก ก็เนื้อเรื่องเหมือนกับ Lights Out ที่ดูในหนังสั้นเลยนะครับ ถ้าหากว่าใครอยากจะไปสนับสนุนหนังสั้นนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เกมนี้ใครอยากจะเล่นก็ลองไปเล่นได้ ไม่ก็อย่างหนึ่งครับ หลอกเพื่อนคุณมันเล่นไงล่ะ ก็สามารถไปหาโหลดและสนับสนุนเกมนี้ได้ในใต้ description เลยนะครับผมก็สำหรับวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วครับ ผมหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกและ enjoy ไปกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมWinKinRiceก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ